สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ วันนี้พาทุกท่านมา ชมวัวฝูงนี้นะคะ ก็เป็นวัวที่เลี้ยง อยู่บริเวณ สะพานดาวนะคะ ก็เป็นวัวของเจ้าของช่องเองนะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกับคุณตานะคะ ซึ่งคุณตาเป็นคนเลี้ยงเนาะว่าคุณตามีวิธีการเลี้ยงยังไงเลี้ยงแบบชาวบ้าน แล้วทำไมวัวถึงอ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ผิวพรรณ ของวัวนะคะ สวยมันวาวดีนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปพบกับคุณตานะคะ สวัสดีค่ะคุณตา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณตามีวิธีการเลี้ยงวัวยังไงบ้างอะคะให้วัว อ้วนแล้วก็สวย ทุกตัวแบบนี้อะค่ะ
ไล่ทุ่งไปอย่างนี้แหละก็ให้กินน้ำแบบ ให้กินน้ำ ประปานะไม่ให้กินน้ำคลอง
อ๋อ
น้ำคลองมันจะสกปรกไม่ค่อยดีเราก็ให้กินน้ำประปาแล้วรองใส่ถัง
ค่ะ อ๋อ ก็คือ เทคนิคของคุณตาก็คือต้องกินน้ำสะอาดทุกวัน
จะกินน้ำสะอาดแล้วก็ เลี้ยงให้เขาสมบูรณ์ไล่ทุ่งเลี้ยงไปตลอด
ค่ะ
ตรงไหนมีหญ้าแล้วก็ไล่ไปเรื่อยตามคลองอย่างนี้แหละคลองไอ้ห้วยทับพลเนี่ยชลประทานเนี่ย
ค่ะ ตรงนี้คือห้วยทับพลก่อนที่จะขึ้นสะพานดาวนะคะ ค่ะ แล้วคุณตาได้ให้หัวอาหารไหมคะ
ไม่ได้ให้เลยครับ
ไม่ได้ให้นะคะ
เลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยไล่ทุ่งไปเรื่อยๆตรงไหนที่เป็นที่
ครับไปเรื่อยตรงไหนมีหญ้าแล้วก็ไป
ตรงไหนที่มีหญ้าก็ไล่ไปตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วช่วงหน้าฝนแบบนี้มีอุปสรรคไหมคะคุณตาเลี้ยงยังไง
ก็มีมั่งแหละ ต้องถ้าฝนตกหนักก็เราออกไม่ได้
ออกไม่ได้ตรงนี้ก็ให้
ก็ต้องรอให้ฝนมันหยุดก่อนก็ออกครับให้ฟางให้อะไรไป
ค่ะ ค่ะ ก็กินฟางแต่ไม่มีอาหารเสริมเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีอาหารเสริมนะคะ
ครับ
วัวทุกตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ อันนี้แล้วการผสมพันธุ์นี้การ พัฒนาสายพันธุ์ใช้วิธีการผสมจริงหรือว่าผสมเทียมคะ
ผสมหลอดแก้วฮะ
ผสมเทียมเนาะผสมหลอดแก้วนะคะคุณตาก็จะใช้วิธีนะแล้วช่วงฤดูฝนแบบนี้
เทียมครับ
อุปสรรคของ วัวเนี่ยคืออะไรคะพวกแมลงวันพวกอันนี้เยอะไหมคะ
พวกแมลงเยอะ
แมลงเยอะใช่ไหมคะ
ก่อนจะนอนเราก็ต้องมียาฉีดให้
ใช้ยาอะไรคะยาอะไรพวก
ใช้พวกซอนดาแกนนี่แหละ
อ๋อถ้าชาวบ้านเราก็จะใช้ซอนดาแกรมผสมน้ำแล้วก็ฉีดใช่ไหมคะก็เห็นหลายๆข้อที่เขาทำกันเนาะแต่ก็มีหลายตัวยาใช่ไหมคะแล้วแต่ใครจะเลือกใช้
ครับ ก็แล้วแต่จะเลือกนะ
จ้ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะก็วัวที่คอกเราก็จะมีแต่คือหลายๆคนก็จะมาชมว่ามีแต่ตัวอ้วนๆตัวสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าคุณตากับคุณยายจะเป็นคนที่ใส่ใจ ทุกรายละเอียดเลยนะคะ อย่างเช่น กระบะน้ำถังน้ำที่รองให้วัวเนี่ย ก็จะล้างทำความสะอาดตลอดเลยนะคะ แล้ววัวที่คอกเราเนี่ยก็คือถ้า ถ้าสกปรกหน่อยมีกลิ่นเหม็นนิดนึงเขาก็ไม่กินนะคะ อย่างเช่นน้ำคลองแบบเนี้ยก็ เรียกได้ว่าถ้า
กินแล้วก็จะไปกินที่คอก
เลือกไม่ได้จริงๆเขาจะกินแค่พอกระหายเท่าที่สังเกตนะคะ แต่พอ ถ้า หิวจัดๆจริงๆก็คือจะเดินไปที่คอกเลยใช่ไหมคะคุณตา
ใช่
อ๋อค่ะ
ปกติเขาจะไม่ค่อยกินน้ำแบบนี้
ไม่กินใช่ไหมคะ
เราก็ให้เขากินสะอาดเนาะ
เราให้กินสะอาดทีเนี้ยมีผลไหมคะคุณตาเวลาให้วัวกินน้ำสะอาดแบบนี้มันจะทำให้วัวอ้วนท้วนสมบูรณ์มีผลไหมคะ
ก็น้ำสะอาดมันก็ดีกว่าน้ำสกปรกแล้วเนาะ
เนาะมันก็
น้ำสกปรกไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนาะพยาธิมันก็จะมี
จ้ะ ค่ะก็มีพยาธิเนาะแล้วก็
แต่ถ้ามีพยาธิผมก็ให้ยาไป
ค่ะคุณตาก็ให้ยาพยาธิถ่ายพยาธิใช่ไหมคะ
ที่ปศุสัตว์นะเขาไปซื้อได้
อืมค่ะ โอเคนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นวิธีการเลี้ยงวัวของคอกวัว แบบบ้านๆนะคะเลี้ยงแบบชาวบ้านเราแต่ว่าวัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์
แดดเดียว ไอ้ไม้ไอ้ไม้
ไม่แพ้กับ
จะไปไหน
เนี่ยเห็นไหมนะคะ
ไม้
ก็ช่วงนี้ ก็จะวิ่งหาหญ้าคือหญ้านะมีเยอะนะคะแต่ว่าวัวเขาจะ เดินนะคะวัวคอกนี้จะชอบเดินนะคะชอบเดินมากๆเลย นะคะก็จะกินดีตอนช่วงก่อนจะเข้าคอกนะคะเนี่ยค่ะก็จะเดินลัดเลาะไปแบบนี้นะคะคุณตาก็จะเดิน ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะตามวัวไปแบบนี้นะคะก็เราจะไม่ได้ล่ามนะคะเพราะว่าวัวเราก็จะปล่อย ช่วงบ่ายแล้วนะคะช่วงบ่ายแล้ว เนี่ยค่ะเขาก็จะเดินตาม คันนาไปแบบนี้นะคะมีหญ้าตรงไหนฝั่งนู้นก็จะเป็นนาข้าวนะคะแต่ว่าเราก็ดูแลไม่ให้เขาลงนาข้าวของชาวบ้านเขานะคะ เนี่ยก็เป็นวิธีการเลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่งแต่ว่าก็ทำให้วัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ ได้เหมือนกับการเลี้ยงแบบในฟาร์มเช่นกันนะคะ ค่ะเนี่ยนะคะฝนก็ช่วงนี้ตอนนี้นะคะฝนก็ตกนะคะก็ วัวก็จะหาที่หลบตามใต้ต้นไม้นะคะบางตัวก็จะ เดินนะคะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยกินนะคะจะไม่ค่อยกินหาพิกัดใหม่นะคะคุณตาก็จะเดินเลี้ยงไปแบบนี้นะคะซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงเนี้ยใกล้ๆตรงเนี้ยก็จะเป็น รอบๆบ้านเรานะคะก็ไม่ได้ไปไกลเนาะก็ ถามว่าก็สะดวกนะคะมีความสะดวก อีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ใกล้บ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะตัว3ตัวนั้นเป็นหัวโจกเลยนะคะจะชอบเดินมากๆถ้าตัวไหนเดินคุณตาก็จะมีวิธีการก็คือ จับผูกไว้นะคะเพื่อไม่ให้ ตัวอื่นเดินตามนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้ก็เป็นเจ้าฝาแฝดนะคะคุณช้างขุนแผนนะคะ ที่ คลอดได้ตอนนี้ก็เขาอายุ5 เดือนกว่าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็พื้นที่บริเวณนี้เราก็จะใช้เลี้ยงเป็นประจำนะคะ สลับกันไปกันมานะคะ คุณตาก็จะยืน เลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มายืนทั้งวันนะคะท่านผู้ชมไม่ได้มายืนเลี้ยงทั้งวัน เพราะว่าเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อสักครู่นี้ฝนก็ลงเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้ฝนลง ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการกินของวัวนะคะ ก็เลี้ยงไปแบบนี้ ก็จนถึงช่วงเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะเข้าคอกของเขาเองนะคะ แล้วก็เข้ากินน้ำแล้วก็ นอนนะคะ เข้ากินน้ำแล้วก็เข้าคอกนอนนะคะ ก็จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้ เลี้ยงกันแบบนี้ไป บริเวณรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆบ้านของเรานะคะ ก็นี่ก็คือเอาวิถีการเลี้ยงวัวของเราเลี้ยงแบบชาวบ้านเราเลย ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายนะคะ ก็เลี้ยงปล่อยแบบนี้นะคะ ให้วัวได้หากินเองนะคะ ก็วัวเขาก็จะได้ผ่อนคลายนะคะ เลือกกินตามใจชอบ อย่างหนึ่งถ้าวัวมีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็กินหญ้าที่สะอาด กินน้ำที่สะอาดก็ทำให้วัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ได้ ก็เป็นอีก เขาเรียกว่าเป็นอีก ปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการ เลี้ยงวัวนะคะทำให้วัวสุขภาพดีได้นะคะ วันนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ